สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เราวิตกกังวลนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรามีความคาดหวังแล้วไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับเราบ้างนะคะ การอ่านเป็น General Reading นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ สามารถคลิกไปรับชมนะคะ ตรง Time Stamp ข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก magnet กองที่1นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณมีความวิตกกังวลก็คือความมั่นคงค่ะ คุณไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงถึงจะมีความมั่นคงได้ตามที่คุณคาดหวังนะคะ คุณยังอยู่ในภาวะกึ่งกลางค่ะว่าจะไปทางซ้ายดีหรือจะไปทางขวาดีนะคะ สถานการณ์นี้นะคะไพ่มีคำแนะนำว่าขอให้คุณนะคะใช้การสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารออนไลน์ การพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นนะคะ สิ่งนี้ค่ะจะสามารถที่จะตอบโจทย์แก้ปัญหานะคะ ในการนำพาไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้ค่ะไพ่มีคำแนะนำเพิ่มเติมว่านะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่ะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาในความสามารถของตัวเองนะคะ คุณสามารถที่จะไปสู่จุดเป้าหมายที่คุณต้องการได้ในที่สุดค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ก็บอกว่าคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ คนรอบข้างตัวคุณค่ะ พร้อมที่จะ support ช่วยเหลือนะคะ เพียงคุณบอกนะคะ เขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณมีเทวดาประจำตัวนะคะ ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณค่ะ ขอให้คุณนะคะมีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ manifest บ่อยๆนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ จบเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก magnet ชิ้นที่1นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก magnet ชิ้นที่2นะคะ สิ่งที่คุณมีความวิตกกังวลนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวของเรามีความสุขได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ที่ทำยังไงถึงจะสามารถพูดคุยกัน แล้วก็ประสานกลมกลืนกัน มีความสมัครสมานสามัคคีรอมชอมกันได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมีความตั้งใจนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะไพ่มีคำแนะนำนะคะว่าขอให้คุณนะคะมีสมาธิมีสตินะคะ ในการทำทุกสิ่งนะคะ สิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ เราก็สามารถพักแล้วก็รีชาร์จแบตเตอรี่ในตัวเราก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเร่งรีบในการทำอะไรโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ เราต้องใช้พลังใจนะคะ ที่จะสร้างหรือว่าแก้ไขปัญหา โดยใช้ความรอมชอมนะคะ ค่อยๆพูดเจรจาตกลงกันค่ะ ถึงจะทำให้ทุกอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอให้คุณนะคะ balance นะคะ สิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุด คุณอาจจะจัดลำดับนะคะ ความสำคัญ โดยเรียงตามลำดับนะคะแล้วก็ค่อยๆทำทีละขั้นตอนค่ะอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะสิ่งต่างๆที่ยังรอได้เราก็ปล่อยไปก่อนนะคะเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นลำดับต้นๆก่อนนะคะคุณมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพที่จะแก้ปัญหานะคะเมื่อเราโฟกัสได้ถูกจุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเมื่อเราเหนื่อยเราก็พักก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งเร่งรีบนะคะแล้วก็จัดลำดับความสำคัญค่ะมีความสุขในครอบครัวก็จะแก้ไขได้ไม่ยากค่ะหวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่3นะคะสิ่งที่เป็นความวิตกกังวลนะคะหรือว่าคุณยัง คิดนะคะแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะก็เลยสร้างความกดดันให้คุณอยู่ขณะนี้ก็คือทางเลือกค่ะทางเลือกที่คุณมีนะคะเป็นทางเลือกที่ดูดีนะคะแล้วก็ทางเลือกที่คุณ ไม่แน่ใจว่าจะเลือกไปในทิศทางไหนดีเพราะว่าทางเลือกแต่ละทางเลือกก็ดูดีเป็นที่ต้องการแล้วก็การที่เราจะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปมันก็เลยทำได้ค่อนข้างยากค่ะทั้งสองทางก็เลยดำเนินมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไพ่ก็เลยมีคำแนะนำว่านะคะคุณไม่ต้องรีบนะคะขอให้คุณนะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจนะคะให้รีชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะคะแล้วก็รอเมื่อคุณมีเวลาพร้อมนะคะก็ตั้งสติค่ะแล้วก็ค่อยๆคิดนะคะทบทวนนะคะเมื่อเราคิดกลั่นกรองทบทวนแล้วก็เลือกนะคะทางเลือกทางใดทางหนึ่งค่ะเมื่อเราเลือกแล้วทางนั้นคือทางที่ดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่ากว่าคุณจะเลือกมานะคะมันก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้การพิจารณามาหลายขั้นตอนค่ะขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาเมื่อคุณเลือกแล้วนะคะย่อมนำพาตัวคุณนะคะไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้ในที่สุดค่ะ ขอให้คุณนะคะอยู่ท่ามกลางแวดล้อมพลังงานที่ดีๆนะคะเพราะว่าการที่คุณได้รับพลังงานดีๆจะทำให้คุณมีมุมมองที่สดใสมีมุมมองในแง่บวกนะคะคุณก็จะได้รับ energy ดีๆนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะ positive สร้างความมั่นใจสร้างอารมณ์ที่สดชื่นเบิกบานนะคะเวลาเราทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่3นะคะหวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ